บัดนี้จักแสดงธรรมะ เพื่อเป็นเครื่องอบรมในการปฏิบัติอบรมจิต ของท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายสืบต่อไป จะได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ ในการที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงมหาสติปัฏฐานสูตรข้อที่สอง ในข้อแรกนั้น คือเพื่อความวิสุทธิ์หมดจดแห่งสัตว์ทั้งหลาย ข้อที่สองทรงใช้คำบาลีว่าโซกะปริเดวนังสมาติกมายะ คือเพื่อก้าวล่วง ความโศก ความร่ำไรรำพัน ของผู้ประพฤติปฏิบัติ ความโศกความร่ำไรรำพัน ที่เกิดขึ้นแก่บุคคลนั้น จะต้องอาศัยความรู้เท่าทัน ถึงความจริง แห่งสิ่งที่ใจบุคคลไปกำหนดหมาย ว่าเป็นที่รักเป็นที่พอใจของตน เพราะตามปกติแล้วความโศกความร่ำไรรำพันนั้น จะเกิดเพราะปรารภการพลัดพรากจากคนจากสัตว์จากสิ่งของ ที่ใจคนไปกำหนดไว้ ว่าเป็นที่รัก เป็นที่พอใจของตน เมื่อสัตว์บุคคลสิ่งของเหล่านั้น เกิดแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไป หรือว่าแตกดับไป ความเศร้าโศกเสียใจก็บังเกิดขึ้น แก่บุคคลเหล่านั้น และในที่สุด จิตใจของคนทั้งหลายก็แกว่งไป ในเรื่องของเสียใจกับเรื่องของดีใจ จะให้เกิดความสงบขึ้น แก่จิตใจได้ยาก พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงแสดงหลักในมหาสติปัฏฐานสูตร เป็นแนวในการประพฤติปฏิบัติ เพื่อยกจิตของบุคคล ให้เลยจากความรู้สึก เศร้าโศกร่ำไรรำพัน เช่นเดียวกับคนทั่วๆไป และด้วยหลักการปฏิบัติ ที่ทรงแสดงไว้นั้น เมื่อบุคคลปฏิบัติไปตามแนวในมหาสติปัฏฐานสูตรจะเป็นข้อใดก็ตาม จุดหมายปลายทางในการปฏิบัตินั้น จะทำคนให้เข้าถึงความจริงอย่างแท้จริงแห่งสิ่งทั้งหลาย เมื่อประสบกับความพลัดพรากเป็นต้น จิตใจก็จะไม่หวั่นไหว ไปตามอำนาจของความโศกความร่ำไรรำพัน แต่พูดถึงการตัดได้ขาดนั้น เนื่องจากความรู้สึกสายนี้ เป็นเรื่องของความเยื่อใยอะไร อย่างรากลึกอยู่ภายในจิตใจของบุคคล ดังนั้นระดับของพระอริยบุคคลชั้นโสดากับชั้นสกิทาคาจึงยังละเด็ดขาดไม่ได้ จะต้องเป็นพระอริยบุคคลระดับสามขึ้นไป คือพระอนาคามีกับพระอรหันต์ แต่ว่าในขณะเดียวกันชั้นแห่งการปฏิบัตินั้น คนจะก้าวผ่านไปจนถึงจุด ที่ทรงแสดงไว้ ก็เป็นการยาก ดังนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงทรงแสดงหลักธรรมที่ลดหลั่นกันลงมา เพื่อช่วย บรรเทาขจัด ความโศกความร่ำไรรำพันที่เกิดขึ้นภายในจิตใจของบุคคล ตามสมควรแก่กรณีนั้นๆ ในชั้นแรก บุคคลจะต้องทำความรู้สึกให้ยอมรับความจริง ในสิ่งทั้งหลายที่เกิดมาว่าการเกิดขึ้นของสิ่งทั้งหลายแม้แต่ตนของตนเอง ก็เกิดขึ้นมาจากเหตุ จากปัจจัยต่างๆ คนมาสู่โลกนี้ด้วยกรรมของตน และจะจากไปด้วยกรรมของตน การไปสู่คติต่างๆก็เป็นไปตามกรรมที่บุคคลได้กระทำเอาไว้ เมื่อว่ากันตามความเป็นจริงแล้ว ชีวิตทุกชีวิตในโลกนี้ มาดำรงอยู่และจากไปด้วยกรรมของตน หลักพระพุทธศาสนาจึงไม่ได้เน้น ไปในเรื่องความรัก แต่ว่าเน้นไปในเรื่องของเมตตา ให้บุคคลมีความรู้สึก ปรารถนาดีหวังดี ต่อคนและสัตว์ทั้งหลาย ต้องการที่จะเห็นคนและสัตว์ทั้งหลาย โดยทำตนเป็นอุปมา ให้อยู่กันอย่างไม่มีเวรไม่มีภัยไม่เบียดเบียนกัน ไม่ประทุษร้ายกัน เมื่อบุคคลสร้างความรู้สึกได้เช่นนี้ ในกรณีที่ คนและสัตว์เหล่านั้น ต้องประสบกับความพิบัติ โดยวิธีใดวิธีหนึ่งก็ตาม จิตของบุคคลจะปรับเข้าไปอยู่ที่อุเบกขา คือสร้างความรู้สึกว่า สัตว์ทั้งหลายเป็นผู้มีกรรมเป็นของของตน จะต้องเป็นผู้รับผลของกรรม มีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ใครทำกรรมมันใดไว้จะดีหรือชั่วก็ตามจะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น เพราะฉะนั้นด้วยการปฏิบัติตามนัยยะนี้ โดยทั่วไป ใจก็อยู่ที่เมตตา แต่เมื่อคนและสัตว์เหล่านั้น ประสบความเปลี่ยนแปลงหรือความพิบัติตลอดถึงการล้มตายลง แทนที่จะเกิดความโศกเศร้าความร่ำไรรำพัน ใจก็จะปรับเข้าไปอยู่ที่อุเบกขา โดยยอมรับถึงความจริงที่เกิดขึ้นแก่ชีวิตทั้งหลาย คล้ายๆกับคนซึ่ง ไม่อาจจะทำงานอะไรได้ ภารกิจต่างๆได้เสร็จสิ้นแล้ว ก็เข้าไป สู่ห้องนอนพักผ่อนหลับนอน จึงชื่อว่าทำใจของตนให้ได้ประโยชน์ทั้งสองช่วง ช่วงที่ต้องเกี่ยวข้องกันอยู่ในวิสัยที่จะช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยเหลือกันโดยเมตตากรุณา ในช่วงที่สุดวิสัย ใจของตนก็อยู่ด้วยอุเบกขา แสดงว่าเป็นธรรมะได้ทั้งสองช่วง นี้เป็นฐานที่สร้างความรู้สึกไว้เป็นเบื้องต้น เพื่อให้คนอยู่ร่วมกันโดยเมตตาจิต แล้วในช่วงที่สอง คือให้เตรียมกายเตรียมใจยอมรับ ถึงความจริงแห่งชีวิต ว่าจะต้องมีการพลัดพรากจากกัน อย่างบทสวด ที่สวด หลังจากทำความสงบนั่นเอง บทสวดนี้ทรงใช้คำว่าอภินหปัจจเวกขณะ คือต้องพิจารณาบ่อยๆคิดบ่อยๆนึกตามไปบ่อยๆเพื่อให้ใจยอมรับ ถึงความจริงเหล่านั้น ว่าเรามีความแก่ความเจ็บความตายเป็นธรรมดา เมื่อพิจารณาเห็นเป็นเรื่องธรรมดา พอเกิดแก่พอเกิดเจ็บ หรือแม้แต่จะต้องตายไป ใจก็จะไม่เศร้าโศกเสียใจ เพราะคนที่ได้เตรียมใจยอมรับความจริงในส่วนนี้เอาไว้ ก็อาจจะพิจารณาเห็นได้ว่าอะไรเป็นสาระเป็นแก่นสารที่แท้จริงในชีวิต ก็จะทำสิ่งเหล่านั้นให้บังเกิดขึ้น ในชีวิตของตน ในความรู้สึกของผู้มีปัญญาที่ได้ใช้ชีวิตให้มากไปด้วยสาระประโยชน์นั้น การตายคือความแตกทำลายแห่งชีวิตอินทรีย์ ถือว่าเหมือนกับการทำลายภาชนะดินไปใช้ภาชนะทอง จะไม่รู้สึกหวั่นกลัว ต่อความตายที่ปรากฏเฉพาะหน้าของตน เพราะมีความเชื่อมั่น ในบุญกุศลที่ตนได้กระทำเอาไว้ ว่าจะทำจะไม่ทำให้ตนตกต่ำในภายภาคหน้า เหตุนั้นในช่วงนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงแสดงว่า บุคคลที่ได้กระทำบุญเอาไว้ ย่อมบันเทิงทั้งในโลกนี้ ละไปแล้วย่อมบันเทิง เขาย่อมบันเทิงในโลกทั้งสอง เพราะมารู้สึกว่า บุญตนได้กระทำไว้แล้ว นี้อีกช่วงหนึ่ง ซึ่งเกี่ยวข้องกับความโศกความร่ำไรรำพันที่เกี่ยวกับตน ช่วงที่สองนั้นเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับปิยชนคนที่รักทั้งหลาย ซึ่งอาจจะเป็นวัตถุสิ่งของอาจจะเป็นสัตว์อาจจะเป็นบุคคลก็ตาม ก็ทรงสอนให้บุคคลปรับจิตให้ยอมรับความจริง ถึงความพลัดพรากที่จะต้องบังเกิดขึ้น โดยทรงสอนให้พิจารณาตามบทต่อไปว่า เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งหลายทั้งปวงไป ความพลัดพรากนั้นจะต้องเกิดขึ้นโดยไม่ต้องสงสัย เราไม่พลัดพรากจากเขาเขาก็ต้องพลัดพรากจากเรา เพราะว่ากันตามหลักความเป็นจริงแล้ว การมาเกิดในโลกก็มากันคนละคราว มากันคนละโอกาส และมากันด้วยแรงกรรมที่ต่างกัน การอยู่ในโลก ก็เป็นไปตามกรรมของตนดังที่กล่าว เมื่อคราวจะต้องจากไปก็คือต้องจากไป ไม่มีใครจะป้องกัน การจากไปของบุคคลและสัตว์ทั้งหลายไว้ได้ เมื่อเตรียมใจยอมรับไว้เช่นนี้ เวลาประสบความพลัดพราก จากปิยชน จากสัตว์จากสิ่งของ ที่ใจไปกำหนดหมายไว้ว่าเป็นที่รักเป็นที่พอใจของตน ก็จะสามารถรู้ทัน ต่อความจริงที่เกิดขึ้นแก่ชีวิตทั้งหลาย บรรเทาความโศกความร่ำไรรำพัน ความทุกข์ความเสียใจเอาไว้ได้ ในเรื่องนี้ว่าตามหลักความเป็นจริงแล้ว คนเราเข้าใจปัญหาในเรื่องเหล่านี้ได้พอสมควร ทั้งนี้สังเกตว่าเวลาคนอื่นประสบกับความพลัดพรากนั้น สามารถไปให้เหตุผล ชี้แจงช่วยบรรเทาความโศกให้แก่คนเหล่านั้นได้ แต่พอถึงคราวตนเอง บางทีก็ตั้งหลักไม่ได้ ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงรับสั่งให้พิจารณาไว้บ่อยๆอย่างน้อยที่สุดคือช่วยปลุกปลอบให้เหตุผล แก่คนอื่นได้ และในขณะเดียวกันเมื่อถึงคราวเกิดขึ้นแก่ตน ก็ทำจิตให้ยอมรับความจริงได้ ผ่านพ้นความโศกความร่ำไรรำพันที่เกิดขึ้นได้ ในประการต่อไปนั้น จะพบว่าเกิดขึ้น จากปัจจัยที่ผ่านมาทางประสาทสัมผัส คือการที่ตาเห็นรูปหูฟังเสียงเป็นต้น ในเรื่องนี้ตัวการสำคัญจริงๆนั้น อยู่ที่ความใส่ใจหรือไม่ใส่ใจ ถ้าหากว่าบุคคลไปใส่ใจเรื่องเหล่านั้น ความโศกความร่ำไรรำพันก็จะบังเกิดขึ้น ในกรณีที่สิ่งเหล่านั้น ไม่เป็นไปตามที่ตนต้องการให้เป็น เพราะฉะนั้นเรื่องบางเรื่อง ถ้าเป็นทางนำมาซึ่งความโศกเศร้า ความร่ำไรรำพัน บุคคลก็ไม่ควรจะใส่ใจถึงเรื่องเหล่านั้น เมื่อไม่ได้ใส่ใจไม่นำมาไว้ภายในใจ ไม่สึกนึกถึงในแง่ที่ ว่าตนต้องสูญเสียตนต้องพลัดพราก แต่ก็มองไปในแง่ที่ว่า เขาก็เป็นสุขไปแล้ว ตนเองก็ได้รับความสงบใจ อีกประการหนึ่งนั้น ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ออกจะทำยาก เพราะเกี่ยวเนื่องกับการปฏิบัติกรรมฐาน ได้แก่การทำความรู้สึก ว่าสักแต่ว่าเป็นธาตุ คือตนเองก็สักแต่ว่าธาตุที่มาประชุมกัน สิ่งต่างๆที่ปรากฏในร่างกายนี้ลักษณะใดที่เข้มแข็ง จับต้องได้ ก็เรียกว่าธาตุดิน ลักษณะใดที่เอิบอาบไปมาได้ก็กลายเป็นธาตุน้ำ ลักษณะใดที่พัดผันไปมาได้ก็เรียกว่าธาตุลม ลักษณะใดที่ทำกายให้อบอุ่นทำกายทรุดโทรมเผาอาหารให้ย่อยเป็นต้นก็เป็นธาตุไฟ มองให้เห็นสักแต่ว่าธาตุ ที่ก่อเกิดขึ้นมาจากเหตุปัจจัย วัตถุเป็นที่ตั้งแห่งความโศกความร่ำไรรำพันไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งของก็ตามก็สักแต่ว่าธาตุ เราเองก็เป็นแต่เพียงธาตุ เพราะฉะนั้น ธาตุทั้งหลายนั้น จะมีการเกิดขึ้นมีการตั้งอยู่มีการดับไป เมื่อธาตุเหล่านั้นต้องแตกดับไป ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาประการนั้น การทำใจให้รู้สึกได้อย่างนี้ ก็บรรเทาความเศร้าโศกความเสียใจลงไปได้ เรื่องของการทำจิตในชั้นต่างๆที่กล่าวมานี้ ว่ากันตามหลักความเป็นจริงแต่ละชั้น คนก็ทำกันได้อยู่พอสมควร แต่ว่าในหลักที่จะให้ผ่านพ้นความโศกความร่ำไรไปได้นั้น จะต้องแก้ปัญหาที่จิตตนเองได้ หมายความว่าแม้ผงเข้าตาตนเองก็เอาออกได้ คือไม่ใช่ช่วยเอาออกให้ในกรณีที่ผงเข้าตาคนอื่น แต่พอเข้าตาตนเองกลับเอาออกไม่ได้ แล้วในชั้นที่จะสามารถสงบระงับได้จริงๆ เป็นการสงบได้ชั่วคราวกับสงบได้สิ้นเชิง บุคคลจะต้องอาศัยการประพฤติปฏิบัติ ไปตามหลักของสมถะคือทำใจให้สงบ ในอารมณ์กรรมฐานนั้นๆและใช้ปัญญาพิจารณาให้เห็นประจักษ์ชัด ในอารมณ์ของกรรมฐาน ที่ต้องอาศัยปัญญาพินิจพิจารณา ในช่วงของความสงบ เมื่อบุคคลบรรเทากามฉันท์ลงไปได้ ความโศกความร่ำไรในเรื่องนั้น ก็จะบรรเทาเบาบางลงไป และในช่วงของการใช้ปัญญาเข้าไปพินิจพิจารณานั้น เมื่อตัดกามราคะปฏิฆะขาดออกจากจิต ต่อแต่นั้นชื่อว่าเป็นผู้ไม่หวั่นไหวในอารมณ์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสุขหรือเป็นเรื่องของความทุกข์ก็ตาม ในข้อที่สามนั้น ทรงแสดงว่าดุขโดมนัสสาดังอัตถังกะมายะ เพื่อความอัสดงดับไป ของความทุกข์และความโทมนัส เรื่องความทุกข์ความโทมนัสนั้น เมื่อมาคู่กันอย่างนี้ พวกโสกะความโศกปริเทวะความคร่ำครวญร่ำไรรำพัน เกิดขึ้นเพราะปรารภสิ่งที่ใจไปกำหนดว่าเป็นที่รักเป็นที่ชอบใจ ส่วนความทุกข์โทมนัส ปรารภสิ่งที่ตนไม่ชอบใจ คือเมื่อประสบกับสิ่งที่ไม่ชอบใจในลักษณะต่างๆก็เกิดความทุกข์ความโทมนัสขึ้นมา ที่พูดถึงกรณีที่ธรรมะมาคู่กันอย่างนี้ แต่ถ้าหากว่าโดดเดี่ยวออกไป แต่ละอย่างก็มีความหมายครอบคลุมได้ทั้งส่วนที่น่าปรารถนาและไม่น่าปรารถนา เมื่อกล่าวโดยสรุปแล้วอารมณ์ที่เกิดขึ้นภายในจิตใจของคนนั้น คือส่วนที่น่าปรารถนากับน่าไม่น่าปรารถนา เมื่อส่วนที่น่าปรารถนา ได้ตามปรารถนา บุคคลก็ชื่นชมโสมนัสกับเรื่องเหล่านั้น เมื่อสิ่งที่ตนปรารถนาพอใจเกิดเปลี่ยนแปลงไปก็เกิดความโศกความร่ำไรรำพัน ฝ่ายส่วนที่ตนไม่ปรารถนานั้น เมื่อเกิดขึ้น ก็เกิดทุกข์เกิดโทมนัส เมื่อสิ่งเหล่านั้นเปลี่ยนแปลงไปแตกดับไปก็เกิดเป็นความสุขความโสมนัส เพราะฉะนั้นสภาพจิตของบุคคลก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามอำนาจของอารมณ์ ที่บังเกิดขึ้น คืออาจจะสุขก็ได้ทุกข์ก็ได้โสมนัสก็ได้โทมนัสก็ได้ ทางนี้เกี่ยวข้องกับจิตที่ไปกำหนดเรื่องเหล่านั้นไว้ประการหนึ่ง และเกี่ยวข้อง กับอารมณ์ซึ่ง เกิดขึ้นจากภายนอกนั้นประการหนึ่ง ถ้าใจไปกำหนดเรื่องอันใดบุคคลใด และสัตว์เหล่าใดไว้ ว่าตนไม่ชอบใจ เวลาไปเกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านั้นก็เกิดความทุกข์ความโทมนัสขึ้นมา ความทุกข์ความโทมนัสนั้น ตามปกติแล้ว ก็คือสิ่งที่ตนหวังไม่สมหวัง และสิ่งที่ไม่หวังกลับบังเกิดขึ้น ก็ก่อให้เกิดเป็นความทุกข์ความโทมนัส การที่จะละความรู้สึกเหล่านี้ได้เด็ดขาดก็มีนัยยะเช่นเดียวกับที่ได้กล่าวมาแล้วในข้อก่อน เพราะแต่ละฝ่ายก็เป็นพวกปกิณกทุกข์คือทุกข์จรด้วยกัน แต่ว่าในชั้นของชีวิตประจำวันนั้น บุคคลจำเป็นจะต้องอาศัยการสร้างความรู้สึก ให้เข้าใจถึงความจริงของสิ่งเหล่านั้น มองพิจารณาเห็นโทษของความทุกข์ความโทมนัสที่บังเกิดขึ้นภายในจิตใจว่า เปรียบเหมือนการเพาะเชื้อโรคเข้าภายในกายของตน และในที่สุดปริมาณของเชื้อโรคเหล่านั้นก็จะแพร่ขยายออกไป สร้างความทุพพลภาพให้บังเกิดขึ้นแก่ร่างกายของตน การไปกำหนดหมายสิ่งต่างๆในฐานะที่ไม่น่าใคร่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าพอใจ ก็มีลักษณะเช่นเดียวกัน ดังนั้นท่านจึงสอนให้ สร้างความรู้สึก ที่จะ ต่อต้านอารมณ์เหล่านั้นเอาไว้เป็นชั้นๆเช่นเดียวกัน เช่นว่าชั้นแรกโดยการสำรวมระวัง คือถือว่าเรื่องบางเรื่อง ถ้าไม่ดูไม่เห็นเสียเลยได้ก็จะเป็นการดี เพราะในกรณีที่ดูที่เห็นไปแล้ว เกิดความทุกข์ความโทมนัส ก็ตัดใจไม่ดูเรื่องเหล่านั้น ก็ได้แก่การไม่มนสิการถึงเรื่องเหล่านั้นนั่นเอง คำว่ามนสิการคือใส่ใจไม่มนสิการก็คือไม่ใส่ใจหรือไม่สนใจในภาษาที่ใช้กันทั่วไป ซึ่งว่ากันตามความเป็นจริงการปฏิบัติโดยนัยยะนี้คนก็ทำได้กันอยู่ ข้อนี้พึงดูตัวอย่างเวลาเดินไปในสถานที่ต่างๆนั้น มีสิ่งเป็นอันมากที่ เราไม่ได้ใส่ใจเลย เมื่อไม่ใส่ใจก็ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร และสิ่งเหล่านั้นก็ไม่ได้มีอิทธิพลในการสร้างความเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นแก่จิตใจทั้งในฝ่ายดีและในฝ่ายที่ไม่ดี ในเรื่องเหล่านี้ ชั้นแรกที่สุด จะต้องอาศัยการสำรวมระวังอายตนะอย่างที่ว่า และตัวการที่จะก่อให้เกิดความทุกข์ความโทมนัสมากที่สุด ก็คือเรื่องตาเรื่องหูกับเรื่องของปาก ถ้าหากว่าบุคคลได้อาศัยการสำรวมระวังในเรื่องเหล่านี้ สงบใจเสียบ้างคือไม่ใช้ตาดูในเรื่องที่ทำให้ไม่สบายใจ ไม่ใช้หูฟังในเรื่องที่ไม่สบายใจ หรือไม่พูดในเรื่องที่ก่อให้เกิดความ วิวาทการทะเลาะกัน การทุ่มเถียงกันหรือว่าด่าว่ากัน ในข้อนี้ท่านอุปมาจิตของคนเอาไว้ ว่าเหมือนกับลิง คือหลุกหลิกไปในอารมณ์ต่างๆไม่อยู่กับที่ และในขณะเดียวกันท่านก็นำลิงมาสอนคน คือว่าบางโอกาสให้บุคคลเรียนตัวอย่างของลิงไว้บ้าง โดยทำเป็นรูปลิงไว้สามตัวที่แพร่หลายกันทั่วไป คือปิดปากปิดตาแล้วก็ปิดหูเอาไว้ คือหมายความว่าลิงถึงแม้จะหลุกหลิกขนาดนั้นซนขนาดนั้นแต่บางเวลาแกก็ปิดตาปิดหูปิดปากแกได้เหมือนกันคือยุติเรื่องเลวร้ายเอาไว้ได้ และท่านก็กล่าวไว้เป็นคำกรอนว่า ปากเป็นปูหูตะกร้าตาตะแกรง ปากไม่แพร่งหูไม่อ้าตาไม่เห็น เป็นหลักธรรมนำให้หัวใจเย็นคนควรเป็นเช่นนี้บ้างในบางคราว คือถ้าดูไปแล้วร้อนใจฟังไปแล้วร้อนใจพูดไปแล้วร้อนใจก็อย่าพูด เป็นการยุติเรื่องทั้งหมด คล้ายๆกับว่าไฟมันเกิดลุกขึ้นมาแล้วมีข่าวว่าจะไหม้ต่อไป ก็ไม่ให้เชื้อแก่ไฟนั้น เมื่อหมดเชื้อที่แกไหม้อยู่แกก็ต้องดับไปเอง และประการต่อไปก็คือเรื่องการสร้างความรู้สึกเมตตากรุณาให้บังเกิดขึ้น ต่อคนและสัตว์ทั้งหลาย มองเห็นว่าคนและสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น มีความเกี่ยวข้องกันกับเราในฐานะใดฐานะหนึ่งก็ตาม เช่นว่าเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายกันนี่กว้างที่สุด เพื่อนร่วมโลกกัน ร่วมประเทศกันร่วมชาติกันร่วมศาสนากันเป็นต้น เพราะอะไรเพราะถ้าหากว่าสร้างความรู้สึกในลักษณะนี้ให้บังเกิดขึ้นได้แล้ว เวลามีอะไรมากระทบก็จะไม่ก่อให้เกิดเป็นความทุกข์ความโทมนัสขึ้นมา อย่างในกรณีที่บุคคลเกี่ยวข้อง กับผู้ที่เป็นลูกหลานหรือกับบุพการีผู้ใหญ่ แม้ว่ามีอะไรหนักนิดเบาหน่อยก็สามารถทำใจให้สบายได้ ซึ่งแสดงเห็นว่าโดยพื้นจิตจริงๆถ้าคนปรับจิตให้ถูกให้ควรแล้ว แม้จะกระทบกระทบกับอารมณ์ที่รุนแรงอะไรมา ก็ทำใจให้เยือกเย็นไม่ต้องเกิดความทุกข์ความโทมนัสได้ และประการที่สำคัญนั้นก็คือว่า พยายามปล่อยวาง ความยึดความถือในเรื่องต่างๆไอ้สิ่งที่ยึดที่ถือถ้าเป็นประโยชน์ก็ยึดก็ถือไว้ ในชั้นของชีวิตทั่วๆไป แต่ว่าสิ่งใดที่ยึดถือไปแล้วไม่อำนวยประโยชน์ให้ให้อะไรแก่ตนเลย อย่างยกตัวอย่างเช่นความอาฆาตความพยาบาทที่ไปยึดไปถือไปเก็บกรัดกลุ่มเอาไว้นั้น มีแต่แผดเผาจิตใจตนเองจุดไฟขึ้นเผาลนลนใจตนเองให้เดือดร้อนเท่านั้น ท่านก็สอนให้รู้จักปล่อยรู้จักวาง อย่าไปยึดอย่าไปถือเรื่องเหล่านั้น ก็คล้ายๆกับจับไฟที่ร้อนหรือจับอสรพิษไว้ ก็ต้องพยายามหาทางสลัดสิ่งเหล่านั้นออกไป เพราะขืนจับไว้ก็มีแต่อันตรายส่วนเดียว เรื่องราวที่ก่อให้เกิดความทุกข์ความโทมนัสก็มีลักษณะอย่างนั้น ถ้าหากว่าบุคคลปล่อยวางได้ ไม่ไปยึดถือเรื่องเหล่านั้นเอาจริงเอาจังเกินไป เพราะตามหลักความเป็นจริงแล้วเรื่องเหล่านั้นไม่ใช่เรื่องจริง แต่เป็นเรื่องของความยึดถือเอาเท่านั้น ข้อนี้ลองสังเกตดูว่าอารมณ์ที่ก่อให้เกิดเป็นความโทมทุกข์โทมนัสสำหรับคนหนึ่งนั้น อีกคนหนึ่งเห็นอาจจะรู้สึกเฉยๆ อีกคนหนึ่งเห็นอาจจะถือเป็นเรื่องสนุกไปก็ได้ เพราะฉะนั้น ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะใจไปกำหนดสิ่งเหล่านั้นไว้ไม่เหมือนกัน สิ่งเหล่านั้นจึงเป็นเพียงมายา เป็นภาพหลอน ที่ใครจะไปกำหนดเอาอย่างไรก็กำหนดเอาได้ คล้ายๆกับนั่งมองดูก้อนเมฆ คือคนอาจจะมองไปในรูปร่างต่างๆกันก็ขึ้นอยู่กับว่าพื้นจิตของคนนั้น มีความเข้าใจในปัญหาต่างๆอะไรเอาเก็บปัญหาต่างๆอะไรเอาไว้ภายในใจ แล้วก็มองดูภาพก้อนเมฆไปในลักษณะนั้นๆหรือเหมือนกับการฟังเสียงรถไฟ คือคนที่ฟังนั้นก็ฟังไปในลักษณะต่างๆขึ้นอยู่กับพื้นจิตในขณะนั้นๆเรื่องเหล่านี้ท่านจึงสอนไม่ให้ยึดไม่ให้ถือรู้จักปล่อยรู้จักวาง แล้วก็ทำจิตให้สงบเย็น อยู่โดยเมตตาเป็นหลัก พยายามใช้สติปิดกั้นกระแสของอารมณ์ ที่จะนำความทุกข์ความโทมนัสให้บังเกิดขึ้นภายในใจ ก็จะแก้ไขบรรเทาความทุกข์โทมนัสเหล่านั้นให้เบาบางลงไปได้ เมื่อบุคคลปฏิบัติได้ไปในระดับใดระดับหนึ่ง ตามวัตถุประสงค์ทั้งสองประการนี้ ก็ชื่อว่าได้ดำเนินตาม บาทยุคนของพระผู้มีพระภาคเจ้า ย่อมสัมผัสความสงบเย็นตามสมควรแก่การประพฤติปฏิบัติ ต่อแต่นี้ไปก็ให้ตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป